สวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์เหมือนเดิมชั่วโมงที่แล้วเราเรียนอะไรไปโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ที่โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาเช่นเคยแต่เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาแล้วก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วด้วยสำหรับบทที่3ของเรานะคะเรื่องของเวลานั่นเองเนาะ ก็วันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ครูจะเน้นย้ำในตัวอย่างนี้นะคะก็จากชั่วโมงที่แล้วเราก็อธิบายกันไปแล้วแหละว่า วิธีการทำโจทย์ปัญหาหรือว่าขั้นตอนในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาอย่างเงี้ยเราทำกันยังไงนะคะชั่วโมงนี้ครูก็แค่จะมาเพิ่มเติมให้สำหรับการวิเคราะห์โจทย์การดูโจทย์ว่าเอ๊ะโจทย์แบบเนี้ย มันเป็นยังไงมันมายังไงนะคะโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรนะคะแล้วก็ขั้นตอนในการดำเนินการก็คือการบวกการลบว่าข้อนี้มันเป็นบวกหรือเป็นลบแบบนี้นะคะก็แค่มาเพิ่มเติมจากชั่วโมงที่แล้วเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะวันนี้น่าจะมีแค่1ตัวอย่างแหละนะคะ มาเดี๋ยวไปดูกัน มาดูตัวอย่างกันนะคะวันนี้มีแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ ที่มีตัวอย่างเดียวเนี่ยครูแค่จะเน้นย้ำจากชั่วโมงที่แล้วแค่นั้นนะคะสำหรับการวิเคราะห์โจทย์ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะจะมาพานักเรียนวิเคราะห์โจทย์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ทำไปแล้วแหละแต่ครั้งนี้เรามา ย้ำกันมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะดูตัวอย่างของเราเลยเขาบอกว่าแม่เดินทางไปตลาดใช้เวลา55นาที ใช้เวลาซื้อของ1ชั่วโมง30นาทีแม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูโจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรก็นี่ไงสิ่งที่โจทย์เขาอยากจะรู้ ก็คือเขาอยากรู้ว่าแม่เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ เวลาทั้งหมดคือเวลาอะไรก็คือเวลาที่แม่ไปตลาด แม่ใช้เวลาไปตลาดเท่าไหร่แม่ซื้อของอีกเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้นะคะก็คือเวลาที่แม่เนี่ยไปตลาดแล้วก็แม่ไปซื้อของเท่าไหร่นั่นเองเนาะเราก็เขียนออกมาเลยโจทย์ถามอะไรแล้วก็บอกออกมา แม่ใช้เวลา ทั้งหมด เท่าไหร่ แบบนี้นะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามต่อไปเราก็มาดูแน่นอนว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมันสิ่งที่มันจะต้องมีคืออะไรโจทย์ถามโจทย์บอกใช่ไหมคะก็คือเป็นการวิเคราะห์โจทย์นั่นแหละ ถ้าเป็นตอนที่เป็นบวกลบใช่ไหมหนูจำได้ไหมบวกลบเราก็จะมีประโยคสัญลักษณ์เข้ามาใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของเวลาเราก็เลยไม่มีตรงที่เป็นประโยคสัญลักษณ์แต่ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ มีโจทย์ถามโจทย์บอกแล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่าโจทย์ข้อนี้มันเป็นวิธีอะไรนะคะในการดำเนินการเป็นบวกเป็นลบอะไรก็ว่าไปเนาะ มาดูทีนี้โจทย์บอกอะไรบ้างล่ะก็สิ่งที่เหลือ จากโจทย์ถามมันก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองนะคะ เหลือจากโจทย์ถามคือตัวไหนเนี่ยเขาถามว่าแม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ที่เหลือจากโจทย์ถามคือโจทย์บอกสิ่งที่เหลือคือนี่ไงเวลาที่แม่ใช้เดินทางไปตลาดแล้วก็เวลาที่แม่ใช้ในการ ซื้อของนะคะก็เขียนลงไปเลยโจทย์บอกอะไรบ้างนะคะ แม่เดินทางไปตลาด ใช้เวลา ไปเท่าไหร่คะใช้เวลาไป55นาที55นาทีแล้วก็มีอะไรอีกแม่ใช้เวลาซื้อของเนี่ย ใช้เวลาซื้อของอีก1ชั่วโมง กับอีก30นาที แบบนี้เห็นไหม นี่คือสิ่งที่ โจทย์บอกและโจทย์ถามนะคะเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะคะสำหรับขั้นตอนในการวิเคราะห์โจทย์ของเรา เสร็จสิ้นหรือเปล่าเอายังไม่เสร็จสิ้น เรารู้แค่โจทย์ถามโจทย์บอกนะคะแต่เรายังไม่รู้ว่าในการดำเนินการ ของสิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ยเพื่อให้ได้คำตอบก็คือสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันคือวิธีการอะไรบวกหรือลบนั่นเอง เราก็มาดูแม่ดูที่โจทย์ แม่ เดินทางไปตลาด55นาทีใช้เวลาซื้อของ อีก1ชั่วโมง30นาทีเขาอยากรู้เวลาทั้งหมดที่แม่ใช้ไป ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องเอาเวลาที่แม่เดินทางกับเวลาที่ซื้อของมาทำอะไรกันคะ ก็เอามารวมกันนั่นเองเนาะแสดงว่าข้อนี้คือการ บวกนะคะเราพอรู้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเลยวิธีทำ เราก็แสดงวิธีทำของเราออกมาได้แน่นอนวิธีทำนะคะสำหรับโจทย์ปัญหา ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกและโจทย์ถามบอกอะไรถามอะไร เขียนลงมาให้หมดนะคะ ดูเลยโจทย์บอกอะไรบ้าง ก็นี่เลยแม่เดินทางไปตลาด ครูเขียนแค่นี้นะคะแม่เดินทางไปตลาด ก็เวลาที่เราทำนะคะลืมบอกไปการเรื่องของเวลามันจะมีชั่วโมงและนาทีใช่ไหมเราก็จะต้องแบ่งช่องให้มันช่องของชั่วโมง ชั่วโมงครูใส่เป็นซมนะคะนาทีครูใส่เป็นนจุดนะแบบนี้นะคะต้องแบ่งเป็น2ช่องนะคะชั่วโมงกับนาทีไว้ก่อนอะแม่เดินทางไปตลาดแม่เดินทางไปตลาดกี่ชั่วโมงมีไหมคะมีชั่วโมงไหม ไม่มีใช่ไหมแม่เดินทางไปตลาดมีแค่เท่าไหร่คะ55นาทีนะคะก็ใส่55ตรงที่เป็นช่องของนาทีนะคะ ต่อไปแม่ใช้เวลาซื้อของ แม่ใช้เวลาซื้อของไปเท่าไหร่คะ1ชั่วโมงกับอีก30นาทีใช่ไหม ช่องชั่วโมงอยู่ตรงนี้เราก็ใส่1ชั่วโมงลงไปกับอีก30นาทีลงที่ช่องของนาทีนะคะจากนั้นข้อนี้เราวิเคราะห์กันไปแล้วเบื้องในข้างบนนะคะ ว่ามันคือการอะไรเอ่ยบวกหรือลบข้อนี้ แน่นอนมันคือการบวกนั่นเองก็ใส่เครื่องหมายบวกให้มันซะนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นด้วย แบบนี้ ต่อไปทีนี้ เสร็จแล้วเสร็จสิ้นเราก็มาดูที่ โจทย์ถามหาอะไรบอกเขาไปก็คือแม่ใช้เวลาทั้งหมด เท่าไหร่ แม่ใช้เวลาทั้งหมดนะคะก็เท่าไหร่ล่ะ ไม่รู้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแม่ใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่เราก็ นำเวลาที่แม่ไปเดินทางไปตลาดและซื้อของมารวมกันซึ่งมันก็คือทำการบวกตัวเลขออกมา เวลาบวกนะคะนาทีบวกนาทีชั่วโมงบวกชั่วโมงนะคะอย่าลืมอย่าเอามารวมกันนะ มา5บวก0ก็ได้5 5บวก3เป็นเท่าไหร่5 6 7 8ก็ได้เป็น8ก็ใส่8ได้เป็น85นาทีต่อไปชั่วโมงมีตัวบวกไหมคะไม่มีหนูก็ดึงมันลงมาเลย เสร็จเรียบร้อยดูซิทีนี้พอเสร็จแล้ว ครูบอกว่าอะไร60นาทีเป็นเท่าไหร่คะ1ชั่วโมงทีนี้ นาทีของเรามันคือ85นาทีเปลี่ยนเป็นชั่วโมงได้ไหมเอ่ย เปลี่ยนได้แน่นอนใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยน85นาทีของเราเนี่ย ให้เป็นชั่วโมงซะ เปลี่ยนยังไงก็คือเอา60เนี่ยมาทำการลบกับตัวนี้ถามว่าทำไมเอา60มาลบครูเอา60มาลบเพราะ60นาทีมันคือ1ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเอา60มาลบแน่นอนอะ ตอนนี้ครูดูปุ๊บเนี่ยครูรู้แล้วครูเอา60มาลบเพราะมันจะได้แค่1ชั่วโมงแหละเพราะมันจะไม่เกิน2ชั่วโมงแน่นอนนะคะมันอยู่ที่1ชั่วโมงแต่ครูอยากรู้แค่ว่า1ชั่วโมงกี่นาทีแค่นั้นเองเนาะ ครูก็เลยเอา60เนี่ยมาลบพอเอา60มาลบเสร็จแล้วมันก็เหลือ เท่าไหร่25ครูลบไปแล้วนะคะ25นาที เสร็จก็เอา1ชั่วโมงที่ครูคิดไว้แล้วเนี่ย ของ60ครูนั่นแหละมาทำการบวกเข้ากับ1ชั่วโมงนี้ก็กลายเป็น2ชั่วโมงนะคะ ข้อนี้ก็เรียบร้อยแสดงว่าแม่เนี่ยใช้เวลา ในการไปเดินทางไปตลาดและซื้อของรวมๆกันแล้วเนี่ยมันคือเท่าไหร่2ชั่วโมง25นาทีแล้วก็ตอบลงไป เวลาตอบเช่นเคยนะคะโจทย์ถามอะไรเขียนลงไปตรงช่องตอบด้วยนะคะเขาถามว่าแม่เนี่ยใช้เวลา ทั้งหมด แม่ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นี่เลยคำตอบของเราก็คือ2ชั่วโมง2ชั่วโมงกับอีก25นาที แบบนี้นะคะเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะในโจทย์ปัญหา1ข้อ ถามว่า เยอะแยะมากมายใช่ไหมใช่เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าถามว่าเวลาทำเนี่ยขั้นตอนมันจะเยอะอย่างนี้แหละ แต่มันไม่ได้ยุ่งยากนะคะถ้าเกิดว่านักเรียนมองโจทย์ออกวิเคราะห์โจทย์ได้เนาะมันก็จะไม่ยากแต่ถ้าเกิดแบบเราเจอโจทย์ปุ๊บแล้วอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงโจทย์ถามอะไรก็ตอบไม่ได้โจทย์บอกอะไรก็งง แบบนี้มันก็ยิ่งจะเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะคะแต่จริงๆมันไม่ได้ยากนะคะหนูอ่านโจทย์ให้จบ แล้วหนูก็มาดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาอยากรู้มันคือตัวไหนนะคะก็แน่นอนนะเวลาส่วนใหญ่นะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือจะอยู่ที่วรรคสุดท้ายนะคะ อันนี้เอาไปไว้เป็นวิธีลัดเนาะเวลาที่เราสอบ สิ่งที่โจทย์อยากรู้มันจะอยู่วรรคสุดท้ายเสมอนะคะส่วนที่เหลือมันจะคือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองเนาะพอเรารู้โจทย์ถามโจทย์บอกเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าข้อนี้มันดำเนินการแบบไหนก็คือ มันบวกหรือมันลบกันพอรู้เราก็มาแสดงวิธีทำได้เลยเวลาแสดงวิธีทำนะคะเรื่องของเวลาหนูแบ่งช่องชั่วโมงกับนาทีไว้เช่นเคยนะคะ นาทีอยู่กับนาทีชั่วโมงอยู่กับชั่วโมงเห็นไหมแบ่งช่องแบบนี้นะคะอย่าเอามารวมกันนะ พอเสร็จแล้วถ้านาทีเนี่ยมันเกิน60นาที หนูก็สามารถปัดให้มันเป็นชั่วโมงได้เลยนะคะโอเค ตัวอย่างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างของเราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วอย่างที่ครูบอกนั่นแหละ โจทย์ปัญหานะคะ มันจะยุ่งยากอยู่อย่างเดียวเลยก็คือตอนที่เราวิเคราะห์โจทย์นั่นเองเนาะถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ไม่ได้เนี่ยเราก็จะไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมองว่าเฮ้ยโจทย์ปัญหาเนี่ยยาก แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอ่านและเราวิเคราะห์โจทย์ได้อย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าโอ้โจทย์ปัญหามันแค่นิดเดียวเองนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวโจทย์ปัญหา เรื่องเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ระยะเวลานะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ แล้วครั้งนี้ก็คือชั่วโมงสุดท้าย สำหรับบทที่ 3 เรื่องของเวลานะคะดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้เนาะครูมีให้2ข้อนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยทำลงสมุด ก็เป็น โจทย์ปัญหานี่แหละมี2ข้อในข้อ1และข้อ2นะคะสำหรับโจทย์ปัญหา2ข้อนี้นะคะ นักเรียนทำลงในสมุดอย่างที่ครูบอกก็คือ เขียนโจทย์เสร็จแล้วหนูก็บอกว่าโจทย์บอกอะไรเรา โจทย์ถามอะไรเรานะคะ วิเคราะห์โจทย์ออกมา จากนั้นก็แสดงวิธีทำออกมานะคะ ก็คือ ขั้นตอนก็ตามขั้นตอนที่ครูสอนไปในตัวอย่างนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ โจทย์ปัญหาของเราก็มี2ข้อเนาะให้นักเรียนจัดการให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมโจทย์ปัญหาเราต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆ อ่านให้เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาทำการวิเคราะห์โจทย์ออกมาเนาะเราก็หาคำตอบออกมาซะนะคะ โอเค ชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวครูให้นักเรียนไป ทำแบบฝึกหัดแล้วกันนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวพบกันในชั่วโมงหน้าว่า เราเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับอะไร หรือว่าบทอะไรบทไหนเรียนเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้บทที่3เรื่องของเวลาจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ